จังหวัดเพชรบุรีได้บูรณาการกับหลายภาคส่วนนะครับไปร่วมฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรีครับ มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรีร่วมกันฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่โดยมีนางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยประธานมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรีนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนายอำเภอเมืองเพชรบุรีตำรวจและเจ้าหน้าที่เดินนำทีมขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์เพื่อรณรงค์กระตุ้นให้ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีตื่นตัวตระหนักแต่ไม่ตระหนกกับภาวะวิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่พร้อมบอกกล่าวถึงความห่วงใยและความเป็นห่วงนะครับเน้นย้ำป้องกันตามมาตรการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือและเว้นระยะห่างครับ